สำหรับพิธีกรรมภายในงานเริ่มด้วยคณะประธานกฐิน พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพและสาธุชน ได้ตั้งริ้วขบวน บรมจักรพรรดิ เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยท่านประธานกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือกัลยาณมิตรสิทธิ ชัยสุโรจน์ จากนั้นพระวิเทศภาวนาจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียท่านประธานสงฆ์ ได้นำบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดกฐินบรมจักรพรรดิ บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ เพื่อสร้างอาคาร เจ็ดสิบสอง ปี หลวงพ่อธัมมชโย ณ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย โดยประธานนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินบรมจักรพรรดิ ได้แก่ กัลยาณมิตรสิทธิ ชัยสุโรจน์ กัลยาณมิตรลินดาปรีดานนท์ และกัลยาณมิตรสุนีเวชศรี พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่พระครูโสธิธรรมวิเทศ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย เพื่อกล่าวคำอปโลกกฐิน และกล่าวคำพเดียงสงฆ์ ต่อมาเป็นพิธีกล่าวคำอัญเชิญเทวดา พิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม พิธีกล่าวคำชำระหนี้สงฆ์ และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ทุกท่านได้น้อมนำพานดอกไม้และปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมรับของที่ระลึก ซึ่งในวาระโอกาสงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ มีคณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกาย ภาคพื้นอเมริการ่วมงานมหากฐินจำนวน ยี่สิบสี่ รูป และคณะสงฆ์ประจำวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียอีก สิบสอง รูป ซึ่งทุกท่านต่างปลื้มปิติในบุญทอดกฐินครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ